สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมตัวโคมไฟแมวกวักนะครับ ทางร้านจะจำหน่ายอยู่ทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ สาม ขนาด มี หก นิ้ว แปด นิ้ว กับ สิบ นิ้วนะครับ เรียงจากซ้ายมือผมนะครับ หก นิ้ว แปด นิ้ว แล้วก็ สิบ นิ้วนะครับ โดยที่ขนาดของ หก นิ้วจะมีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สิบหก เซน แล้วก็ขนาด แปด นิ้วนะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบ เซน ความสูงอยู่ที่ สามสิบห้า เซนนะครับ แล้วก็รุ่น สิบ นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ความสูงอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะครับ ตัวโคมนะครับ ใช้วัสดุเป็นผ้าไหมนะครับ สามารถโดนแดดแล้วก็โดนฝนได้นะครับ แล้วก็เราสามารถประกอบแล้วก็แขวนได้เลยนะฮะ ที่เห็นด้านบนนะครับ เรียงจาก สิบ นิ้วจากซ้ายมาขวานะครับ สิบ นิ้ว แปด นิ้ว แล้วก็ หก นิ้วนะครับ เดี๋ยวลำดับถัดไปเรามาดูวิธีการประกอบกันนะครับ โคมไฟแมวญี่ปุ่นนะครับ จะมีชิ้นส่วนทั้งหมด สาม ชิ้น หนึ่ง คือตัวโคมไฟนะครับ สอง คือตัวแขวน สาม คือตัวโครงเหล็กด้านในนะครับ วิธีการประกอบนะครับ ให้เราดึงโคมไฟออกมานิดนึงก่อนนะครับ จากนั้นให้เราสอดนะครับ โครงเหล็ก โครงเหล็กจะมีด้านหนึ่งแคบด้านหนึ่งกว้างนะครับ สอดด้านที่แคบนะครับ จากหัวลงไปนะครับ จากนั้นพลิกหัวกลับมาด้านนี้นะครับ ให้ส่วนที่นูนนะฮะ ส่วนที่นูนตรงนี้เข้ารูทั้งสองฝั่งนะครับ เข้ารูทั้งสองฝั่งแบบนี้ จากนั้นก็ดึงนะครับ ดึงด้านบนนะครับ แล้วพยายามใช้มือนะครับ ดันโครงเหล็กด้านบนเนี่ยฮะ ลงไป เข้ารูแบบนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวตะขอเกี่ยวกับโครงเหล็ก แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ